เฮ้ย ได้โปรดจงวางหนังสือลงแล้วก็ยกมือขึ้นแล้วตามไปที่รถซะ พวกมึงเป็นใครอ่ะมึงมาลักพาตัวกูไปทำไม เออน่ะ เงียบปากไปก่อนเถอะนะอย่าพูดมากละ แล้วตอนอยู่บนรถอะเงียบๆด้วยแล้วห้ามขัดขืนเข้าใจไหม มาถึงที่นี่แล้วล่ะ ลงไปได้แล้ว แล้วก็ไปนั่งเก้าอี้ตัวนั้นซะ เดี๋ยวกูจะจับมึงมัดมือมัดเท้าถอดถุงเท้าถอดรองเท้ามัดแขนมัดขา แล้วก็ปิดปากมึงซะแล้วมึงก็อยู่นิ่งๆ
พวกกูจะลักพาตัวมึง ฮ่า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  กูจะลักพาตัวมึงด้วยการมัดมือมัดเท้า มัดแขนมัดขา ถอดถุงเท้าถอดรองเท้า ปิดปาก มัดมือ แล้วก็ทำให้พวกมึงขนลุกด้วยการลูบพวกมึงไปเรื่อยๆ แล้วกูจะเกาตีนมึงด้วย แล้วกูจะตัดเล็บให้มึง แล้วกูก็จะลูบตีนมึง ฮ่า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 โทษฐานที่พวกมึงสวยกันเกินไป ฮ่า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 
ตีนก็เรียบหน้าก็สวยแถมที่เล็บก็ยังไม่มีสีทาเล็บตีนแถมปากก็ยังอมชมพูผมก็หยิกแบบนี้กูยิ่งชอบ ไม่ดื้อไม่ซนแถมตอนโดนลากมาก็โคตรสวย หนังเท้าก็สวย เท้าก็สวย และก็โคตรเรียบแบบหมดจด ผิวหนังก็สวย ขนตาก็สวย คิ้วก็โคตรจะสวย รวมๆแล้วสวยไปหมดทั้งชีพจนกูอยากจะลักพาตัวมึง เล็บมือก็สวย และมือก็โคตรสวย สีที่เล็บก็ยังสวยอีก และสร้อยก็ยังสวยอีกเสื้อก็โคตรจะสวย
สักก็โคตรสวย
กางเกงก็สวย ตอนนี้กูโคตรจะปวดเยี่ยวเลยว่ะ มึงอย่าหวังนะว่ากูจะปล่อยมึงไปง่ายๆ เพราะตีนมึงเรียบขนาดนี้แล้วใครจะปล่อยมึงไปได้ แถมทุกอย่างที่กูพูดมาเมื่อกี้แม่งก็ยังจะสวย ไม่รู้จะสวยไปไหน มึงก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะออกไปจากที่นี่ได้เพราะกูปิดปากไว้หมดแล้ว แล้วมึงก็ไม่สามารถจะหนีไปได้เพราะว่ากูนั้นคุมเกมไว้ทั้งหมดแล้วไอ้เหี้ย กูเห็นเล็บตีนมึงแล้วแล้วกูก็อยากจะตัดเล็บตีนให้มึงมากเลยว่ะ เพราะมันอาจจะยาวเกินไป และตอนที่โดนลากมาก็โคตรสวยตอนที่โดนมาจับนั่งเก้าอี้แล้วทำท่าไขว้มือไว้ข้างหลังเก้าอี้เหมือนมึงรู้มือ แล้วเหมือนมึงโดนมัด อันนี้คือมึงกูโคตรจะชอบเลยสัสและตีนแม่งก็โคตรเรียบไม่รู้จะเรียบไปไหน เรียบแบบเรียบเรียบเรียบโคตรเรียบ กูไม่รู้จะพูดยังไง แต่มันเรียบจริงๆ แล้วมันก็โคตรเรียบ แล้วกูก็ไม่อยากจะปล่อยมึงไปไหนแล้วด้วย กูอยากจะขังมึงไว้ที่นี่ตลอดชีวิต แล้วมึงก็ต้องโดนปิดปากเพราะมึงไม่สามารถทำอะไรกูได้ มึงโดนมัดมือมัดเท้ามัดแขนมัดขา ถอดถุงเท้าถอดรองเท้าปิดปาก มึงโดนยาสลบโปะไปนั่นแหละ
และ มึงมึนเพราะ
คุณระวังจะได้เป็นเหยื่อต่อไป ถ้าหากว่าคุณสวยเกินเบอร์แล้วตีนก็เรียบเกินไป คุณอาจจะโดนลากแบบนี้ก็ได้